ถ้าเอาผลเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นตัววัดนะคะ สาวๆทั้ง หก คนที่มาเยี่ยมไทยบันเทิงค่ะ อาจได้ไปเกาหลีกันเกือบยกแพ็คเลย เพราะว่าคะแนนสูงๆกันทั้งนั้นนะคะ อันดับหนึ่งพิมพ์ค่ะ อันดับสองคะนิ้งสองสาวตัวท็อปจาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วก็ยังมีอันดับสี่ วี อันดับแปด มินมิน อันดับสิบ โยเกิร์ต อันดับยี่สิบเอ็ด แพนเค้กนี่มาจาก BNK48 วง P ค่ะ แต่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารกันนะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ BNK48 สิบหก Single Senbatsu General Election นะคะ เขาจะประกาศผลเลือกตั้งครั้งที่สี่ ชี้ชะตาค่ะว่าใครจะได้เป็น สิบหก สาวคะแนนสูงสุดที่จะได้ทำเพลงร่วมกับค่าย JYP Publishing จากเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งก็เป็นเครือต้นสังกัดของวงดังอย่าง ทู พี เอ็ม Twice ค่ะ โดยมีผู้สมัครทั้งหมด หกสิบสี่ คน นี่เป็นโอกาสใหม่นะคะที่แฟนๆ และศิลปินก็ตื่นเต้นค่ะ เมื่อญี่ปุ่นกับเกาหลีที่ปั้นไอดอลมาคนละแบบจะได้มาเจอกันค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็แบบว่ามีความพิเศษตรงที่เราได้ร่วมงานกับทาง JYP Publishing ค่ะ ก็คือเหมือนเราจะได้ทางของโปรดิวเซอร์ของเขามาช่วย
โปรดิวเซอร์
produce เพลงให้เป็นเหมือนครั้งนี้จะเป็น original song ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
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 ทำในแบบว่าสิ่งที่เราแปลกใหม่มากขึ้นแบบว่าที่อาจจะยังไม่เคยเห็นแบบว่าพวกเราทำอะไรแบบนี้
ตอนแรกพวกเราก็ไม่คิดเหมือนกันเนาะว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเออใช่เพราะว่าเราปกติเราก็เอาเพลงของรุ่นพี่มาแปลตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยยุคสมัยเนาะทุกอย่างมันก็หลากหลายขึ้นเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนลองวิธีใหม่ๆ
<laughs>
เอ็ม วี เพลงใหม่ที่ปูทางสู่การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เพลงคิโบเตกิ Refrain แค่นี้ก็พอใจแล้ว ชูฉากลู่วิ่งค่ะที่ทุกคนมุ่งสู่เส้นชัย ซึ่งสาวๆตีความถึงเป้าหมายที่แตกต่างกันนะคะ แต่พวกเธอก็วิ่งไปด้วยกันค่ะ บางคนมาเป็นไอดอลเพราะว่าค้นพบทักษะศิลปินแต่เด็ก บางก็ไม่ได้มีพื้นฐานการร้องเต้น แต่มาเพื่อทำงานช่วยครอบครัวนะคะอย่าง double center ของเพลงค่ะคณิ้งวิทิตา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท จากเชียงใหม่ พัฒนาตัวเองจนมีฐานแฟนคลับจำนวนมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของวงอยู่เสมอค่ะ ขณะที่สาวเท่วีวิรยา BNK48 รุ่น สอง นะคะ นอกจาก character ชัดค่ะ ยังมากความสามารถเล่นกีตาร์แต่งเพลงทำเพลงเอง จนมีซิงเกิลเดี่ยวเพลงที่ สอง แล้วนะคะสำหรับวีค่ะใน เอ็ม วี มีซีนเหนื่อยท้อจนเพื่อนๆต้องมารุมช่วย เธอเชื่อมโยงกับเส้นทางไอดอลนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยกับความผิดหวังซ้ำๆแต่วีมีเป้าหมายที่ทำให้ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ไม่จริงมันก็เหมือนมีอุปสรรคมากมายเยอะแยะมากมายเหมือนใน เอ็ม วี ก็จะมีแบบซีนที่
เหนื่อยๆท้อ
แต่ละคนเหนื่อยอะไรอย่างนี้ มีเหนื่อยมีแบบล้มบ้างแบบว่ามีอุปสรรคแต่ละคนก็จะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างของหนูก็มีแบบว่า เหนื่อยแล้วก็มียาดม <laughs> มีคนส่งยาดมให้ด้วย
มีสาวๆนะ
ค่ะแล้วอย่างของหนูเป็นอันนี้เป็นงานครั้งที่สี่ที่หนูลงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่าเออมันก็มีมีแบบคาดหวังคำเอ่อตำแหน่งหนึ่งถึงเจ็ดอะค่ะคามิเซเว่นใช่มาแบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ยังยังไม่ถึงแบบว่าสักครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ ครั้งนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าลองสู้อีกสักตั้งใช่ค่ะ
คะแนนดีอยู่นะรอบเนี้ย
ขอบคุณค่ะ <laughs> สู้ต่อไปค่ะอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ที่หนูรู้สึกว่าการเข้ามาอยู่ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยากตรงที่เราไม่สามารถกำหนดทุกอย่างได้ที่ตัวเอง มันมีรอบข้างเป็นสิ่งกำหนด เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องแบบนี้ทำให้เราโตขึ้น คือเราจะต้องเข้าใจมัน แล้วก็ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด ถึงแม้บางทีอ่ะมันจะไม่เป็นไปอย่างหวังอะค่ะ การเต้นถึงแม้ว่าบางทีเราอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
ๆการเต้นการร้อง
เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนไม่เห็นเราหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วแฟนคลับที่รักเราเขาจะพูดกับเราเสมอว่า ไม่ว่า you จะอยู่ตรงไหนอะ you คือ center ในใจเรานะ ใช่กำลังใจตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ เออเราอยากเต้นให้เขาดูอยากเห็นรอยยิ้มของเขา
วันพรุ่งนี้แล้วนะคะเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม ห้าโมงเย็นค่ะ พูดได้ว่าเป็นเวลาปิดหีบ จะได้รู้ผล General Election ครั้งที่ สี่ และเซมบัสึทั้ง สิบหก นะคะที่คว้าสิทธิ์ร่วมงานกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งนับเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเลยนะคะที่สาวๆไอดอลรุ่นหนึ่ง ซึ่งเคยครองคะแนนอันดับต้นหลีกทางจบการศึกษาเกือบยกทีมค่ะ โดยมีเชอปรางนะคะเป็นชิไฮนินหรือผู้จัดการวงไม่ใช่ member ที่จะลงแข่งด้วยอีกต่อไปค่ะ การเลือกตั้งศึกนี้นะคะจึงสะท้อนความนิยมของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand ค่ะ ยุคใหม่เลย โดย YouTube ช่อง Dark Kingdom นะคะผู้ติดตามวงการไอดอลวิเคราะห์ค่ะว่า ทัพเหนือจากเชียงใหม่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท จะครองบัลลังก์หากจะต้านทานก็ต้องใช้พลังฐานแฟนคลับนะคะ บี เอ็น เค รุ่น สอง แต่ไม่ว่าเหล่า member จะได้อันดับที่คาดไว้หรือไม่นะคะการตัดสินใจลงแข่งก็คือสัญลักษณ์การเลือกที่จะสู้ในวงการไอดอลแล้วก็นำไปสู่โอกาสใหม่ๆ แน่นอนค่ะ